อือฮึ
負けられないね。
ไม่เปลี่ยน
スタンドアップザ
จริงอยากเก็บไบโอคอสตี้เนี่ย
スタンドアンドドロー。
อย่างนี้ก็ได้อยู่แหละมั้ง
ライド。
เจ๋ง ทำเต็มมือเลยไม่เป็นไบโอคอสตี้ ขยับออกมาตรงกลางแล้วกันดัน จากนั้นก็โจมตีเลยครับผมตี ไม่มี trigger นะ
ダメージチェック。
จะพยายามเล่น crossover ให้ได้แล้วกันนะเกมนี้
スタンドアンドドロー。ライド。
ride แล้วนะฮะโอเค
コール。ヴァンガードにアタックチェック。
อือฮึ draw trigger สวยงามฮะ ride เป็นตัวนี้นะครับจำชื่อไม่ได้ โอเค จากนั้น call เป็น history ครับ จากนั้นผมกะว่าจะให้ history โจมตีเลยดีไหม มา call คนนี้ก่อน call คนนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ตีเลยฮะ เอ้ยลืมไปมันได้เสร็จจากแถวหลัง เออช่างมันเถอะ แวนผมติดโซเดียไง มันได้เสพเลยนะครับ เท่ากับว่าเหมือนจะมี2ใบเลยอ่ะ ฝั่งก็ต้องคอเยอะๆหน่อยนะถ้าจะตีเข้าอ่ะ ride เป็นอันไมร่างแรกฮะ
晴天の騎士アルトマイル来い。アタック。
ตีหลังก่อนเลย โอเค
アタック。ファーストチェックゲット。
หน้าคงเล่นเป็น
セカンドチェック。
นี่แหละมั้งเมทัสไฟเซอร์สปิริตเปกัสซัสนะฮะไป
時空を超えて結ばれた絆が新たな明日を指し示す。
ไลโด
ライドクロノジェットドラゴン
จี ไม่ดีเล่นเมทัสไฟเซอร์ไม่ได้ครับ เล่นเป็นเมทัลิก้าฟินิกซ์แล้วกันนะสตอไรโด เจเนเรชั่น
ジェネレーションゾーン解放。今こそ示せ
我が神灵の世界をソライドジェネレーションอ้าวกูลืมไปเมทัลิก้าฟินิกซ์ไม่ใช่เกียร์ดากอนหรือโซเดียกไทม์บีสนี่หว่า อ่ะไม่เป็นไรฮะ เอาใหม่ คิดดีๆ ผมกะว่าผมจะ call คนนี้นะฮะ แล้วก็ call เป็น ไบโอคอสตี้นะครับ แล้วให้พลังให้กับ Vanguard ดีกว่าเนาะยังไงมันก็ตีไม่ฮิตอยู่ดีอะ ผมกะว่าจะ call heal ด้วยนะ ดีไหม เหลือ2ใบพอดีนะฮะไปลุย เผื่อตีเข้าเผื่อตีเข้า ตีแว่น
ヴァンガードにアタック。
ไทม์รีฟ เป็นเมทัลลิก้าฟินิกเหรอ เพื่อเอาไงแดมมานะ ก็ได้อยู่หรอก ไทม์รีฟครับ
バインド
สปีคอเมสเคีย
スペリオルコール。
ใช่ไหมเมสเคียใช่ไหม สกิลรันฮะ
ジェネレーションブレイク。
superior call เป็นโคโนเจตดราก้อนจี
スペリオルコール。
skill ของเมสเคียครับ บวกพลังให้โคโนเจตดราก้อนจี 4,000 นะฮะแล้วก็จู่การ์ดหนึ่งใบ ถ้ามาจากคาเฟ่อุ้ย เช็คสวยฮะ stand trigger พลังนี่เลย พลัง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 นี่แหละอะ จะได้เข้าๆนะฮะ second check third check ครับไม่มี trigger ครับผม
ダメージチェック。
โอเค skill ครับ Time Leap
バインド。
แล้วก็ superior call การ์ดได้หนึ่งใบฮะ เป็นใบนี้แล้วกันนะ
スペリオルコール。
ตีต่อเลย
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェックゲット。
โอ้โห ผมน่าจะให้ข้างนู้นไปเลยเนาะ มันจะได้แบบว่า
アタック。
เออ
ジェネレーションブレイク。
มันไม่เข้าอ่ะตอนเนี้ย จะได้ ใบนี้แหละ เก็บเกียร์2ไว้ฮะ
スペリオルコール。
อ่ะจบ turn ละ ไว้ข้างหลังฮะ
スペリオルコール。
スタンドアンドドロー。
turn หน้านี่น่าจะเล่นเป็น crossover <laughs> เฮ้ยได้เล่นอีเกอร์ crossover
ゾーン
ไม่อยากจะเชื่อ
超連撃、無限の未来をこの手に。
โซไรดู
ライドザ
เจเนเรชั่นอุ้ยลูมินัสโฮมฮะ
キル発動。
เท่เกินลูมินัสโฮมอ่ะ
スペリオルコール。
เอามา เก็บเกต2อุ้ยอันไม้ฮะร่าง2หรือเปล่าหรือร่างแรกร่าง2ฮะ ผม ดูไม่ค่อยออกนะ <laughs> ว่าไหนร่างแรกร่าง2แม่ง หน้าคล้ายๆกันรู้สึกว่าร่าง2จะผมยาวกว่านิดนึงนะ
ジェネレーションブレイク。
ร่างแรกค่อนข้างสั้นนะ อาจจะผูกผมคนละแบบ
任せたよ。
เขาทำ Brave เทียมแล้วฮะ เมื่อกี้ใช้ Brave เทียมหรือเปล่า Brave เทียมฮะ คอเฟลกเมนส์ครับผม ขอตัวนี้ครับ Brave นะฮะ จบ turn ได้ขึ้นมือด้วยฮะ ความหนึ่งเนาะ Luminous Hope ฮะ หงาย Luminous Hope นะ แล้วได้บวกหมื่นนะฮะ เจ๋งเลยนะครับสำหรับ Luminous Hope ไม่มี trigger ครับ เป็น Upstream ฮะ soul charge นะครับ เป็น ชื่ออะไร Angel อะไรสักอย่างนะฮะ คอเบนิเซลฮะ จากนั้นก็ใช้ skill นะครับ เรียกเพื่อนมาอีกครับ ฮิวครับผม บ้าหรือเปล่าเนี่ย บ้าไปแล้วนะฮะ ฮิวอีกแล้วฮะ <laughs> กูตายใช่อย่างนี้ กูตายดีกว่า ได้ฮิวเหมือนกันฮะ สวยสวยสวย แล้วไม่เช็คครับ เอาไงดีฮะเราตอนนี้
スタンドアンドドロー。
คือถ้าเราเล่นเป็น คนนี้ก็ได้นะ <laughs> แต่ว่ามันไม่มีเกรดเยอะขนาดนั้นดิ ride ไหมแล้วเปลี่ยนตัวเล่น น่าสนใจนะ ride ฮะ
導くせ未来。
ฮิชิเมริคิโนเซไค ไรโด มา crossover
ジェネレーションゾーン。
ไคโฮโซไรโด
我が真に望む世界を。
เจเนเรชั่น
トライドジェネレーション。
สไตล์ skill
スキル発動。
เอากลับไปใต้กองไป skill ของ crossover เดี๋ยวนั้น skill
ジェネレーションブレイク。
ออกมาสองคนเลยหนึ่งสอง ฮ่าฮ่า แล้วได้รับ skill เหรอนะ จากนั้นผมขอ call ฮะ battle ฮะ มันก็ต้องให้ crossover ตีข้างอะดิ
リアガードにアタック。チェック。セカンドチェック。
Third check ฮะ
サードチェック。
ไม่มี trigger ครับผม แล้วก็ ตีต่อเลยฮะ
ガードにアタック。
skill ครับผม ยัดฮะ แล้วก็ ออกมาเลย crossover ลุก จั่วสามผมชอบตรงนี้นะฮะ
ジェネレーションブレイク。
มันจั่วไหมมันจั่วเยอะมากฮะ จั่วเยอะจริง ตีฮะสอง cri ฮะ บังคับ PG แล้วล่ะ หรือ เพราะว่าฮิวหมดแล้วแหละ ผมเชื่องั้นนะ เฮ้ย เกรดสามหมด deck ไม่จริง สั่งโมเด็กทำลีฟไม่ได้แล้วนะ เดือนหน้าก็ถ้าให้เดา เขาน่าจะได้เป็น คอ อะไรนะ crossover นะ มือเราเยอะอยู่น่าจะกาดไหวอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กาดไหวไหมวะ <laughs> ตายแล้วอาจจะไม่รอดนะเนี่ย เราไม่มีเศษอีกใบหนึ่งอะ อะไรอะ อันใหม่ เอาไหม อยากได้ฮิวสักใบ นะฮะ อาจจะดูหล่อเท่เลยก็ได้นะครับ ซูเปอร์คอฮะอุ้ยของจริงว่ะ บวกพลังหลังฮะ แน่นอนไม่หลังก็แย่แล้ว หนึ่ง กำลังคิดอยู่นะ 1 2 3 4พอป่าวะ <laughs> ต้องลุ้นกันฮะจังหวะนี้ คิวเบนีเซลซูเปอร์คอทวินซ้อนฮะ ไม่มี trigger ฮะ ฮิว trigger ฮะ ให้หลังเนาะ ฮิวการ์ดฮะสวย ขังเซงการ์ดครับ ต้องรอดแล้วนะ skill ฮะ superior call การ์ด1ใบฮะที่เป็นเกรด2โอเค perfect guard ฮะ ขังเซงการ์ดอะไรก็มา มาดิ ขังเซงการ์ดฮะ มา มันต้อง จังหวะนี้มันต้อง draw โอ้โห draw heal รอดด้วยนะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่เลยนะ Final Turn
ここで決めるぜ。
Stride Generation จันจันจันโคโนดราก้อน
ゾーン解放。今こそ輝け。
Next stage มาฮะ next stage มาละ
トライド
skill next stage ฮะ บายฮะ เอ้ย ไม่ใช่ skill ไต skill ครับ เอาไปกลับใต้กองฮะ จากนั้นผมขอ call เป็น ไอ้เหี้ยมือไม่พอ เอ้ย พอดี พอดีเป๊ะเลยนี่หว่า <laughs> skill ฮะ soul blast เป็นโคโนเจดราก้อนจีฮะ เอา Twin Sword กลับใต้กองฮะ จากนั้นผมขอ call เป็นตัวนี้ฮะ
ジェネレーションブレイク。
ไม่ Time Leap ฮะ battle โอเค ไปเลย
ヴァンガードにアタック。
โอ้โห draw trigger ฮะ บ้าบอมาก Vanguard ฮะ trig หมดแล้วอ่ะ
セカンドチェック、サードチェック。
ฮิวการ์ดฮะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่จริง ไม่จริง ฮิวเขาน่าจะหมดแล้วนะ ไป รอบสุดท้าย trig หมดแล้วฮะ ต้องลุ้นแล้วฮะ โอเค เจ๋งเลยนะฮะ